เฉลิมพระชนมพรรษา นารีราช บังคมบาทถวายพระพร บวรศรี พระนางเจ้าสุทิดา พระราชินี พระคู่บารมี ทรงยศทศมิน พระโฉมเช่นเพ็ญจันทร์อันผ่องใส น้ำพระทัยดุจมหาชลาสิน พระปรีชาแผ่พิพัฒน์ ปฐพิน ข้าแผ่นดินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันเอกสรรัตน์ นินสลับ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15